เปญ Ep.2 นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด Central Market นะฮะ อันนี้คือห้างที่ดังมาก ๆ แล้วนะ City Mall เมื่อกี้ก็ดังมาก They have like three piece of clothes, baby. Where ดีคะ baby?
I can eat pizza. <laughs> Nothing else.
ห้างก็สวยนะ แต่ก็แบบไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน S&P. There is many diamond ring.
Buy for me now.
<laughs> You know เหรอ You know what I gonna say เหรอ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K กับพนมเปญ Ep.2 นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด Central Market นะคะ ตลาดใจกลางของพนมเปญนี่ตลาดที่นี่นะ เหมือนตลาดอารมณ์แบบจตุจักรปะ Central Market. It's like Sunday market, right?
Yeah.
In Bangkok.
Kind.
พี่หมี Good morning ยัง
Good morning.
เสื้อกางเกง ในนี้น่าจะขายพงขายผักขายอะไรก็ไม่รู้ Really big. ใหญ่มาก ตลาดใหญ่มาก ก็คือเหมือนตลาดที่แบบจตุจักรอะมันก็จะมีขายแบบของแบบกรุบกริบกรุบกริบ เหมือนคลองถมผสมจตุจักร ที่นี่ขายหินกับกำไลหยกเยอะมาก ขายเพชรขายพลอย ขายแบบเพชรพลอย หอยสัง There is many diamond ring.
Buy for me now.
<laughs> You know เหรอ You know what I gonna say เหรอ
No, I just
ขายแหวนเพชรเยอะมาก You know
nothing like
ทุกคนแท็บเพิ่งซื้อของบางอย่างนะฮะ and พี่หมี gonna pay with $100 คือนางจะจ่ายด้วยแบงค์ร้อย
sunrise.
You gonna pay with $100, yeah, right?
Yes.
But I said no because you got like lesson already. พี่หมีได้แบงค์ปลอมมาแล้ว 20ดอลลาร์
Oh yeah. You want me to show?
<laughs> Because he got you have ปะ You have right now?
I'm not gonna show. It's
ตอนที่ได้มา 40 กว่าดอลลาร์ How much นะ baby? Overall that you got a fake banknote, it's like 40 or 50.
$40 and some Cambodian money,
โดนไป 50 ดอลลาร์ก็ประมาณ1,600
like $50.
You wanna show me?
No, I don't.
You have it you here?
No.
In room เหรอ
No, I already throw.
No, I don't believe you. และนางยังจะมาตลาดและนางจะจ่ายแบงค์100ดอลลาร์ที่เนี่ยถ้าเกิดใช้แบงค์อะต้องไปแตกแบงค์ร้านดีๆแบบร้านที่มันเป็น chain เลยอะไม่งั้นแบงค์ปลอมเยอะมากเขาตรวจแบงค์กันแบบแบงค์100ดอลลาร์ตรวจประมาณ1นาทีแต่นี่โดนมาแล้วจ้ะโดนแบงค์ปลอม ซื้อผัด It's like not thank you. ตลาดที่นี่นะคะ จะเปิดตั้งแต่แบบเช้าจนถึงประมาณ4โมงครึ่งหรือ5โมงเนี่ยแหละขึ้นเวลาให้ เอาจริงเดินแค่นี้แหละว่าหิวข้าวนะเดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้ะ จะไปกินข้าวก่อนแล้วก็จะตัดสินใจนะคะว่าจะอยู่ต่อหรือจะกลับตอนแรกจองตั๋วไว้กลับพรุ่งนี้ แต่ด้วยแบบเจออะไรน่าเที่ยวที่นี่ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราเที่ยวกันต่ออีกสัก 3-4 วันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทิ้งตั๋วกำลังคิดอยู่เดี๋ยวจะตัดสินใจตอนกินข้าวนี่แหละ We playing a role. He gonna be me for like one hour. พี่หมีจะทำตัวเป็นแท็บพูดเหมือนแท็บเหมือนแบบอารมณ์แบบเหมือนแบบเวลาพูดเวลาคุยอะจะพูดเหมือนแท็บ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตุกๆนะคะ
Your phone.
อีกที่หนึ่ง นางจะพาไปขึ้นอีกที่หนึ่งไหนอะ แดะ ซึ่งตุกๆที่นี่นะคะ ก็จะถูกประมาณดอลลาร์33 บาท $1.50 นะคะ มันไม่ได้แพงอะตุกๆที่นี่ก็คือขึ้นได้เรื่อยๆตลอด ข้างๆตลาด Central Market เนี่ยก็จะมีขายพวกผลไม้นี่ทุกคนผลไม้อาหารสดนิดหน่อย
Turn left.
เห็นไหมเหมือนตลาดสดเมืองไทยเลย พากูบุก <laughs> ทุกที่ โอ้โห ร้อนมาก ร้อนจนขนาดนี้ร้อน Grab
Yeah.
ไอ้โชว์ดิ baby
Okay, this one. Go.
this one เอา go นั่งตุกตุกทุกที่ไป เหมือนห้างร้างเลยหญิง ถึงแล้วนะจ๊ะ ถ้าพูดถึงประเทศกัมพูชานะคะเมื่อเช้าเราเพิ่งฟังข่าวมาคุณสรยุทธ์เขาบอกว่าเป็นประเทศติดอันดับต้นของโลกนะคะที่เกี่ยวกับเรื่อง scam และเรื่อง fraud เรื่องธุรกิจที่แบบ scam อ่ะแล้วตอนนี้ฉันอยู่แล้วฉันก็เจอประสบการณ์หลายอย่างนะคะทั้งแบงก์ปลอมโดน scam เงินโดนหลอกอะไรเงี้ยรอดบ้างไม่รอดบ้างพี่หมีไม่รอดนะคะซึ่งก็แอบกลัวอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวเราไปห้างอื่นดีกว่าห้างนี้ปิดละ ถึงแล้ว ร้อนแบบสุดแบบสับแบบใหม่ อันนี้คือห้างที่ดังมาก ๆ แล้วนะ City Mall เมื่อกี้ก็ดังมาก They have like three piece of clothes, baby. ดูนะคะ Food Oasis ชื่อแบบ name is really good, Food Oasis. Where ดีคะ baby?
We can eat pizza, nothing else.
บอนชอนพิซซ่า <laughs> ดูงี้พี่ go AEON ดีกว่า AEON Food Oasis Potato Corner
Mm.
เปลี่ยนห้างอีกแล้วนะคะไปอีกห้างหนึ่งชื่อห้าง Eden Garden เดี๋ยวมาดูกันว่าจะร้างอีกหรือเปล่าสองห้างแล้วนะ ไปค่ะ ไม่รู้ห้างอะไร ห้างก็สวยนะ แต่ก็แบบไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน S&P โอ้ let me drink this first กงชา You're gonna be happy สุดๆ สุดท้ายมาจบที่ราเมงนะคะ หิวมากหญิง กินนิดหน่อยพอนะ เพราะว่าพี่หมีนั่งนี่ เดี๋ยวลองกินราเมงหนึ่งคำนะคะ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือข้าวหน้าเนื้อนะทุกคน โอเค เจอกัน bye นี่นะคะ ออกมาเดินข้างแม่น้ำนะคะ ลูกชิ้นฉันลองมาหมดแล้ว ไม่ค่อยอร่อย นี่น่าจะมีเฉพาะวันอาทิตย์นะ เพราะวันศุกร์มา ไม่เจอตลาดนี้นะคะ อยู่ตรงแบบติดริมแม่น้ำนี่เลย กลับมา street อย่างนี้อีกแล้วนะคะ ซึ่ง street อย่างเงี้ย ก็คือผู้หญิงนั่งเยอะมาก Last night ใน Cambodia นะฮะ แวะ KFC อ่ะ ซื้อ KFC กินอย่างเยอะ เดี๋ยวไว้กินที่ห้อง
If we invite you to stay with the firm in a new environment,
KFC แบบสุดแบบสับ
what would have you do is pull an exhaustive
อ่ะตอนนี้นะคะก็คือขึ้นตุกตุกมาแล้วนะคะกำลังจะไป airport นะคะทุกคนสรุปทริปกัมพูชานะคะกัมพูชาเป็นเมืองน่าเที่ยวนะทุกคนแต่ต้องเที่ยวแบบมีสติ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินเนี่ยจะเป็นการใช้แบงก์ของกัมพูชานะคะก็คือเงินเรียลหรือว่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็คือเขาจะใช้ 2 อย่างรวมกันเพราะฉะนั้นน่ะสมมติคุณผู้ชมใช้แบงก์ดอลลาร์คุณผู้ชมอาจจะได้ทอนเป็นเรียลเงินเรียลเนี่ยมันคำนวณค่อนข้างยากทุกคนเข้าใจปะสมมติเป็นดอลลาร์มาแปลงเป็นเรียลแปลงเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันงง เราต้องดูว่าเงินที่เราได้เนี่ยมันเป็นแบงก์จริงแบงก์ปลอมด้วยนะ พี่หมีโดนไปแล้ว 40 or 50 ดอลลาร์ใช่ไหม Around 50.
That I got scammed.
Yes. ประมาณ 50 ดอลลาร์นะฮะ ประมาณ 1,500 มั้ง1,600 1,700ประมาณเนี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังเมื่อมากัมพูชานะคะ ก็คือการนั่งตุกตุกทุกคนให้เรียกจาก Grab หรือเรียกจากแอปพลิเคชันที่นี่เขามีแอปพลิเคชันของเขาเอง เพราะว่าไม่งั้นนะพอเราตกลงราคาหนึ่งราคาแล้วอะขึ้นมาเราก็อาจจะโดนอีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะ หลาย ๆ อย่างเหมือนเมืองไทยส่วนราคาสินค้าเนี่ยบางอย่างก็แพงกว่าบางอย่างก็ถูกกว่านะคะแต่ว่าค่าครองชีพที่เนี่ยรวม ๆ แล้วอ่ะแทบว่าแพงกว่า อย่างแทบไปซื้อ KFC เมื่อวานอ่ะหมดไป 700 800กว่าบาทอ่ะ บางอย่างก็แพงมากนะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ มาเจอกันแบบกรุบกริบสนุกสนานเบาๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย